ข้อสาม ชายไทยมีหน้าที่ใดต้องปฏิบัติเมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะคะ ข้อนี้เขาถามว่าชายไทยนะคะกอไก่ป้องกันประเทศนะคะขอไข่เข้ารับการศึกษาภาคบังคับคอควาย รับผิดชอบ ครอบครัวนะคะงองูนะคะเป็นทหารกองเกินนะคะข้อนี้มาดูกอไก่นะคะ ป้องกันประเทศนะคะ ป้องกันประเทศ มัน ถามว่าถูกไหมก็อาจจะถูกนะคะแต่ว่า ข้อคำตอบกว้างเกินไปนะคะผู้หญิงอาจจะป้องกันประเทศก็ได้นะคะขอไข่นะคะการเข้ารับการศึกษาภาคบังคับนะคะ การเข้ารับการศึกษาภาคบังคับเป็นกฎหมายนะคะกฎหมายในพระราชบัญญัติพรบการศึกษาภาคบังคับนะคะก็จะเป็นสิทธิของ ของปวงชนชาวไทยอยู่แล้วนะคะที่เราต้องได้รับการศึกษาภาคภาคบังคับก็คือต้องเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ อ่าอันนี้ไม่ว่าชายหรือหญิงหรือว่าไม่ต้องจำกัดอายุก็ได้นะคะสามารถเข้ารับการศึกษาภาคบังคับได้นะคะข้อนี้ก็ ยังไม่ใช่นะคะต่อไปคอควายนะคะรับผิดชอบครอบครัวนะคะ รับผิดชอบครอบครัวไม่จำเป็นต้องเป็น ชายก็ได้นะคะผู้หญิงก็รับผิดชอบครอบครัวได้เนาะข้อนี้ยังข้อนี้ก็อาจจะยังไม่ใช่เนาะส่วนข้ององูนะคะ เป็นทหารกองเกินนะคะ เป็นทหารกองเกินหรือว่าการจับใบดำใบแดงการคัดเลือกการเกณฑ์ทหารของ ชายไทยเนาะอันนี้ ตรงตามข้อคำถามที่สุดนะคะเป็นชายไทยที่มีอายุครบ ยี่สิบ ปีนะคะอันนี้จึงตอบข้อ งองูนะคะเป็นทหารกองเกินนะคะ